สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมแดงน้อยจัดให้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WRM ขายที่ดินนะครับซึ่งเป็นช่องทางที่จะมานำเสนอที่ดินให้ท่านเลือกซื้อได้อย่างมั่นใจมากขึ้นและเพิ่มช่องทางให้ท่านได้เลือกได้หากันตามวัตถุประสงค์ในการใช้งานเลยนะครับ มีทุกขนาดมีทุกไซส์ทุกโซนเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะมานำเสนอที่ดินแปลงสวยๆให้ท่านได้เลือกได้ชมกันนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่เองนะครับ ที่ดินที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับอยู่ในซอยนี้นะครับซอยเขาเรียกว่าซอยสินสมบูรณ์นะครับ ถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมต่อได้หลายเส้นทางเลยนะครับจุดที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปด้านที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปเมื่อกี้นี่นะครับคือ สามารถจะทะลุออกถนน นครอินทร์ได้นะครับ ส่วนฝั่งถนนด้านโน้นนะครับสามารถเชื่อมต่อถนนราชพฤกษ์ได้ หรือจะเลี้ยวขวาตรงไฟแดงด้านหน้านะครับ เพื่อไปท่าน้ำบางศรีเมืองนะครับ มีทั้ง ทางบนบกและทางน้ำแล้วครับ ในย่านนี้นะครับ ถือว่าการคมนาคมสัญจรนี้สะดวกสบายสุดๆแล้วครับ ท่านจะใช้รถใช้เรือก็ได้นะครับ ถ้าใช้เรือท่านก็ไปท่าน้ำบางศรีเมืองข้ามฝั่ง ไปท่าน้ำนนท์ได้นะครับ จากถนนหลักบางกรวยไทรน้อยนะครับ เข้ามาถึงที่ดินเรา280 เมตรนะครับในซอยนี้นะครับ ถ้าท่านเข้ามานะครับจุดสังเกตผมจะติดป้ายไว้ป้ายหนึ่งนะครับ ในซอยนี้จะบังคับเลี้ยวขวานะครับ ถ้าท่านเข้ามานะครับบังคับเลี้ยวขวาตรงรถสองคันนี้จอดนะครับ ตรงไปไม่ได้ครับชนรถเบนซ์แน่นอนเลยครับ เลี้ยวขวาตรงจุดนี้นะครับ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายซอยแรกนะครับจากปากซอยผมจะติดป้ายไว้ป้ายหนึ่งนะครับ เลี้ยวซ้ายซอยแรกนี้เข้าไปประมาณ150 เมตรนะครับ จากนั้นให้เลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับ พอเลี้ยวขวาตรงไปอีก50 เมตรนะครับ ท่านจะเห็นที่ดินเราอยู่ขวามือนะครับ ที่ดินเนื้อที่75 ตารางวานะครับ ถมไว้แล้วทั้งแปลงนะครับ และนี่คือสิ่งแวดล้อมโดยรวมนะครับ และบริบทโดยรอบนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ลักษณะเหมือนบ้าน ทาวน์เฮาส์นะครับ แล้วก็มีที่ดินเปล่า ตรงข้ามนะครับที่ดินเปล่าอยู่ตรงข้ามนะครับ จากสังเกตแล้วน่าจะ เป็นที่ดินให้เช่านะครับที่ดินให้เช่านะครับ ถือว่าอยู่ในเขตชุมชนที่ ไม่แออัดละครับ ไม่เงียบไม่เหงาแน่นอนครับบ่เป็นตาย่านเลยครับมองนี้ครับ ติดถนนคอนกรีตในซอยนะครับ กว้าง5 เมตรครับ รถเข้าออกสวนทางกันได้สบายๆนะครับ ที่ดินของเราอาจจะ มีวัชพืชขึ้นนะครับ ครอบครองไว้นะครับ เจ้าของเดิมครับ เนื่องจากว่าการถมไว้นานแล้วนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมของที่ดินเรานะครับ หน้ากว้าง 14 เมตรนะครับ ลึก 21 เมตรครับ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ รับลมเหนือครับ ท่านใดที่มองหาที่ดิน ทิศเหนือนะครับ ถูกโฉลกกับท่านแปลงนี้แน่นอนเลยครับ อยู่ในย่านความเจริญมากมายเลยนะครับ รอบด้านเลยครับ แหล่งธุรกิจ ต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ศูนย์รวมธุรกิจต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ ท่านจะเดินทางไปติดต่อราชการ หรือไปช้อปปิ้ง รอบๆนี้นะครับ ไม่ไกลนะครับ ใช้เวลาเดินทางเพียง 10 นาที 20 นาทีนะครับ ถึงแล้วครับ ฝากไว้ให้ทุกท่านเป็นตัวเลือกอีกแปลงหนึ่งนะครับสำหรับที่ดินในย่านนนทบุรีนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อปลูกบ้านนะครับ ในย่านนนทบุรีนะครับ แปลงนี้สวยจริง ๆ ครับ สำหรับท่านใดที่สะดวกเดินทางจะเข้ามาชมนะครับ ถ้าท่านถึงหน้าที่ดินแล้วนะครับ หันหน้าเข้าที่ดินที่ดินของเราจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งของเจ้าของอื่นนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ ราคาขายทั้งแปลงที่ 3 ล้านบาทนะครับ ตารางวาละ 40,000 บาทนะครับ ราคานี้ ค่าโอนค่าภาษีนักกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ หากท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน เพื่อปลูกบ้านสวยๆสักหลังหนึ่งนะครับ แปลงนี้ ถือว่าตอบโจทย์ท่านได้เลยนะครับ ขอบเขตด้านขวามือหันหน้าเข้าที่ดินนะครับ จะอยู่ตรงกำแพงตรงนี้นะครับ ฝากไว้ให้ท่านพิจารณาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลำลากันไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่อง WRM ขายที่ดินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ